สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas วอซีเซิร์ฟเวอร์ AfterlifeZ นะวันนี้ผมได้รับภารกิจมาจากแอดมินนะให้ผมเนี่ยมาใส่เซต สามสิบ เค ล่าสายฟาร์มนะแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอเพราะว่าวันนี้แอดมินเซอร์ไพรส์ผมด้วยการที่ว่าพาโจทย์เก่าผมมา stream ด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าโจทย์คนนี้เนี่ยผมอยากสั่งสอนมันมานานแล้วนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมไปออกปล้นกับมันบ่อยมากแล้วมันเนี่ยจะชอบด่ากับผมอยู่สองคนวันนี้ผมก็เลยจะมารับน้องมาซะหน่อยนะนั่นก็คือไอ้ศรรามเพื่อรักของผมนะซึ่งผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะเอามันให้เซ็ตพันหมดตัวอย่างแน่นอนแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้วอยากตามผมมาเล่นนะก็สามารถไปโพสในกลุ่มเพื่อตามผมมารับตัวละครมาวินได้นะแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอเพราะว่าแอดมินบอกกับผมว่าใครที่มาเนี่ยร้อย ไอ ดี แรกรับไปเลยตัวละครสามร้อยห้าสิบบอลนะซึ่งจะแจกแค่หนึ่งร้อย ไอ ดี ถือว่าแอดมินเนี่ยใจดีมากๆแต่แค่นั้นยังไม่พอเพราะว่าตอนนี้ฟาร์มคูณสามสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายฟาร์มผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆแล้วก็อันนี้สำหรับสายฟรีผู้เล่นใหม่มันเยอะจริงๆอ่ะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกเลยนะจากที่ผมไป test เล่นมาเหมือน Afterlife สมัยก่อนมากๆคือเล่นแล้วแบบสนุกมากๆเดี๋ยวเจอกูนอกรอบแน่นอนเซิร์ฟเวอร์นี้ติดใจจัดๆซึ่งผมกับไอ้บอสเนี่ยติดกันงอมแงมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดหูเลยบอสมาน้องชายพี่พร้อมละ
Sound resumed.
พี่อยู่กับมันพี่มามามา
ใช่ไอ้ตี้มาหนอ
ใช่ใช่มันตีผมมา มันกลัว
โอเค เองจะให้พี่เป็นคนสังหารมันใช่ไหม
เอ้ยแล้วมันไม่วิ่งมาหา
ถูก
และเองจะไม่ลงมือเองเหรอ
ลงมือเองก็ได้ แต่นี่ไง เดี๋ยวมันกลัว
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ให้เองแบบ คุยกับมันละกันบอกว่าเฮ้ยสามหมื่นมาเดี๋ยวพี่ปิดหูโอเคป่ะเองคุยกับมันในเกม
คุยไม่ได้อ่ะ
เองอยู่เซิร์ฟไหน เซิร์ฟแปดมันกดพูดไม่ได้ใช่ไหม
แปดศูนย์แปดใช่ใช่มันกดพูดไม่ได้
เองพิมพ์คุยเดี๋ยวพี่เอง เดี๋ยวพี่เชิญกับมันเอง
Sound muted.
ได้ในเมื่อน้องกูไม่ลงมือเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ย ลิงบาบูนแม่มึงอะอะไรลิงบาบูนวะเฮ้ยคนดูมันหมายความว่าไงวะ กูยังไม่รู้เลยนะว่าลิงบาบูนนี่แปลว่าอะไรอะ
<laughs> ลิงบาบูน
กูเห็นพิมพ์กันจังเลยเป็นควยอะไรกันครับ ไอ้
แต่ผมพูดจริงๆนะ แบบมันซวยมากๆมันมาแบบ stream วันที่ผมมาผมบอกเลยว่าจะเอาแม่งให้หนักเลยผมบอกเลยมันด่ากับผมบ่อยนะสมัยวอซิตี้ถ้าใครได้ดู stream ศรรามนะผมดูก่อนมันอยู่ไหน ลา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  airport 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 แต่ถ้าผมยิงไอ้บอสตายอ่ะ เยบอสตายทำไงนี่นี่เดี๋ยวกูเองเซตสามหมื่นขออนุญาตเฉิดเปิดเลย ปรับเวลาแป๊บ โอเคขาวละ จืดจืดจืดโอเคผมเจอแล้วผมเจอแล้วแต่ผมจะยิงแค่ศรรามนะแต่จะไม่ยิงไอ้บอสมึงยืนชิวแดมึงยืนชิวแด เอออาจารย์เอ๋ตัวเอง
เป็นกูกูจะเลือกคำตอบดีๆนะ
มาคุยกับใครอะ ไอ้สอนรามเลยไอ้สอนรามโดนไอ้สอนรามโดน
มึงจะทิ้งไม่ทิ้ง
ไอ้สอนรามโดนสอนรามโดน
ไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีนละ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล่าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
มันโลกมันโลก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
มันโลกมันโลก
เฮ้ยแปลกๆยัดแม่มึงสายเหรอ
มึงตายเหรอ
เฮ้ยมึงสายเหรอเอ้าเฮ้ย
ดีดี
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผมวิ่งแล้วผมขออนุญาตวิ่งเร็วละ โอ้ปึ๊บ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 
ไอ้บอลเอากูเอาเอาเฮ้ยเหี้ยแตก
มันจะโดนบอลตีตายมันจะโดนบอลตีตาย
จะแตกบอลจะแตก
มันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยบอลตามเอากูอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อมันวิ่งมันวิ่งไปตรงกันตอนไหนวะ ดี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 มันโดนบอสตีมันโดนบอสตีเดี๋ยวผมตี
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เซนไรอะเมื่อกี้เซนไรอะยิงกูเกือบตาย
ตาย เจอกูหน่อยเพื่อนรักเดี๋ยวผมก็ย้อนเดี๋ยวผมย้อนดู
ร่วง
stream บัสเอ้ยขออนุญาตเก็บเซตขออนุญาตเก็บเซต ไอ้สารามโอ้โหยอยอยอเซตสามหมื่นมันงงมันงงผมบอกเลย จะก็มึงใส่แค่พันแต่กูเซตสามหมื่นเดี๋ยวดูไปดิ
ร่วง เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะไอ้เหี้ยโอ้
เซตอะไรอ่ะ
โห เฮ้ยแม่พวกมึงก็ผีพ่อมึงอ่ะคุยไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่อยากกระปี
อะไรอ่ะเอา เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว แม่มึงตายเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ต้องตีเต็มระบบ
ถ้ากูถามมึงจริงเหรอมึงเป็นควยอะไรวะ ไอ้มันใครอ่ะ
มันใครอ่ะ กี้จากฟาร์มมันจูดมันจูดก้าก
ไอ้เหี้ย โอ้โหเซตพันกูสองเซตเซตพันกูสองเซตอยู่กับมันน่ะ
ซอมบี้ลากแม่สุนีไปกินในน้ำร้องขอชีวิตไปช่วยแม่พี่เร็วเร็วครับหยอกหยอก
เซตพันกูสองเซต มันจะร้องอ่ะ มันจะร้องอ่ะ ไอ้ตอนเราจุดกักเลยเจอรุ่นใหญ่วงการบอลตีมากูบอกแล้วมึงมาผิดถิ่น
โอ้ย
เซตพันจะโบดเซตพันจะอุ้ยบอสมา
เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรวะอยู่ๆตอนตอนแรกมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอคุณดู ตอนแรกมันอยู่เขาเลยไม่ใช่หรอวะ
อุ้ย ผมต้อง
ไอ้เหี้ยมันยิงกูจากไหนอ่ะมันยิงกูจากเขาแล้วมันวิ่งมามันวิ่งมาถึงก่อนกูอีกอ่ะ ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาถึงก่อนกูอีกนะ
มันมีมาถึงก่อนกูอีกนะ
มันใช่ป่าวะไอ้เหี้ย
ไอ้ตีกูไอ้บอสไอ้บอสตีมา
มีด้วยเหรอ
ดีดีไอ้บอสมาดิเอารัก เอาไป
มันมีด้วยเหรอวะ ตัวละครมันมันไม่ไม่เอ๊ะ
ตัวละคร น้องกูได้เซนแล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้บอสเป็นคนลงมือ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลายรอบเลยเนี่ยผมค้นหาลิงชอบกินกล้วยก็เจอช่องพี่พ่อมึงมาใครครับ
ลิงชอบกินกล้วย
มึงเจอห้องคนอื่นนะเปล่า
เฮ้ยผมเจอผมเจอเดี๋ยวผมดักกันดักไอ้นี่ใครวะเนี่ย
ลิงชอบกินกล้วยกูไม่ใช่ลิงครับมึงมึงเอ้ยมึงเอ๋อนะนะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงมึงเป็นโรคเหรอ
มึงกดเกิดมาเหรออุ้ย
กูเริ่มฉุนอยู่
มันชื่ออะไรคูนี่เหรอ นี่ปืนหมื่นผมอยู่กับน้องนะตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้กูไม่มีเซ็ตลงละเอ้ยมันโอ้ย
ดื้อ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  ด ไอ้สอนรามบอกไม่มีเซนลงละ วิแต่บอสเกิดไวนะ เติมเลยน้องชายสอนราม
กูหมดลมไหวเฮีย เซตพันกูสองเซต
<laughs> เซตฟันกูสองเซต หรือว่ารอบนี้ผมจะให้บอส ผมจะไปตี้กับมันและให้บอสเป็นคนลงมือสังหารวะ เอาไปทุกคน
ดีนะไอ้เฮีย
มันเครียด
เจริญเจริญ
ของมันหมด
โอ้
นี่ไงมึงชอบใส่พันลงมาล่าสายฟรีไม่ใช่หรอเดี๋ยวกูเอง แต่รอบนี้ผมจะไม่ยิงผมจะเอามีดไล่ฟันมันไม่ให้ตาย
ได้ มันจะเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหม
อืมมันลงไปยังมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้วผมรอเลยขายวะเนี่ย เชฟเชฟเชฟมันลงเซิร์ฟเดิมมาเปล่า
ผมแชร์ลงกลุ่มพม่าหางานแล้วครับพม่าหางานมึงแชร์ไปให้พ่อมึงอ่านเหรอ
<laughs>
ฮะ
แจ้มามางาน
พ่อมึงอยู่ในนั้นเหรอครับ ดีเนาะ
ไอ้บอส
เฮ้ยเฮียเหนื่อยใจ
ไอ้บอส
Resumed.
รอบนี้เองจะสังหารมันเองป้าหรือไอ้พี่แบบเป็นคนลงมือ
ได้ผมเอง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 
มาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
ได้พี่ไปหาหน่อย
เอาดิเดี๋ยวพี่ดูชื่อมันเดี๋ยวพี่ดูชื่อมันเองเอาปืนพี่ไปเล่นไหมหรือเองจะเล่นปืนตัวเอง
วันนี้ก็พอแล้วนิดหน่อย
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่วิ่งแบบคอยข่มขวัญมันนะให้มันกลัว เดี๋ยวพี่ดูชื่อมันก่อน แต่พี่ไม่เห็นชื่อมันดิมันลงมาเกิดไหนวะมันเกิดไกลแน่เลยมันเกิดหน้าเมืองไอ้บอส มานี่มานี่เดี๋ยวพี่พาไป Let's go
User joined your channel.
พี่ภูมิพี่ภูมิ
เดี๋ยวพี่เอง ว่าไงซัมเมอร์น้องชายแป๊บนึงทำคลิปอยู่
เอาทำคลิปโอเคโอเคไป
โอ้ยถ้ามึงมาเนี่ยดีเลยกูจะพามากระทืบไปสอนรามแล้วหน่อย
อืมสภาพเงินแก๊งยังไม่ส่งเลย ฟาร์มอยู่น่ะแต่ซื้อแต่
<laughs> เอ็งเป็นเด็กฟาร์มหรอ
แต่มีไอดีบาโลนะ
ห้องนี้เขาไม่คุยนะมานี่มานี่ไอ้บอส นี่ไอ้สอนรามมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะ เดี๋ยวพี่วิ่งปวดมาเดี๋ยวพี่วิ่งปวดมา
User left your channel.
มันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้าพี่ เอามันต่อยอะไรอ่ะโอ้ยมันโดนสายฟ้ายิง
ไอ้เด็กมึงอะเด็กเนี่ยเราคุณ
มันจุดอะไรอ่ะ
มึงเป็นโรคเหรอวะฮะเป็นเฮียอะไร แม่มึงอะโดนซอมบี้ละซอมบี้ละเอ้ยกูตายเอาโอ้ยเฮียอีกละ อีกละ
มันโดนสายฟรียิงตายมันโดนสายฟ้ายิงตายบอสไปฆ่ามันดิไอ้สายฟ้าเดี๋ยวมันโดนย่อมันโดนย่อ โอ้เสียจัดเลยสอนรามมาบอกมันรุ่นใหญ่ไม่ใช่เหรอวอซีอะตอนเล่นบอสอะ โอ้เสียเลย โอ้ เอ อาร์ เอ อาร์ ขาว เอ อาร์ ขาวกูอยากโดน เอ อาร์ ขาวยิงด้วยบอส เฮ้ยไอ้นี่อยากเป็นพันธมิตรเราไอ้นี่อยากเป็นพันธมิตรเราแต่ไม่มีพันธมิตรไม่มีจริงมันจะมีที่อะไรฆ่าแม่งวะ อย่าบอกนะไอ้สอนรามลง stream หนี อย่าบอกนะมันหลุดอีกแล้ว มันไปอีกแล้วไม่เป็นไรบอสแต่เราล่าสายฟาร์มเลย ในเมื่อมันเลือกจะหนีเราละ เดี๋ยวกูเอง สายฟาร์มไอ้เจมเนี่ยมันอยู่ไหนวะ พี่ว้าไปดูไอ้เจมก่อน อ้าวเจม แต่มันกดไมค์ไม่ได้ดิเจมเพื่อนรัก จุกกูจุกกูย่อยอะไรสัตว์ฮะวันนี้กูเองเดี๋ยวกูเจอเอง ไอ้บอสมาไปอีกแล้วปิด stream มันปิด stream หรือว่าไอ้นี่วะไอ้บอส
โอ้ไม่หนุกเลย รู้อ่ะพี่น่าจะปิดมั้ง
มันปิด stream หรือไฟมันดับอีกวะ
ปิดอันนี้น่าจะปิด
งั้นเดี๋ยวเราไปล่าสายฟาร์มไป let's go บอกเลยเจอกูหน่อย เหี้ยอยากฆ่ามันอีกว่ะฆ่ามันแล้วค่ะ แต่ว่าดูดูตอนมันบ้าๆดิ ไหน มันอยู่ดีทำไมมันฉุนคนดูวะ
ร้องขอ
อ๋อซอมบี้ลากแม่สุนีไปกินในน้ำ
ซอมบี้ลากแม่สุนีไปกินในน้ำร้องขอชีวิตไปช่วยแม่พี่เร็วเร็วหยอกหยอกครับศรรามถูกพ่อทิ้ง
เอา แม่ เอาเอา โอ้ แม่มึงอะถูกพ่อทิ้งไอ้เหี้ยมึงไงเด็กมึงไงเด็กเนี่ยเราคุณ มึงเป็นโรคเหรอวะฮะเป็นเหี้ยอะไร แม่มึงอะโดนซอมบี้ละซอมบี้ละเอ้ยกูตายเอา
ไอ้บอส มาโดนเด็กบอกว่าแม่สุนีโดนซอมบี้ลากไปกินในน้ำ
ไม่พี่
<laughs> ไปไปไอ้บอสล่าเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งบอส เดี๋ยวกูเองเซิร์ฟหนึ่งอ่ะในเมื่อไอ้ไอ้นี่มันไม่อยู่ละ นี่กูขอให้บายอีกรอบได้ไหมกูเปิด stream อีกรอบได้ไหมกูหิว แต่ว่าถ้าเซิร์ฟเขาทำแบบเปิดไมค์ได้น่าจะมันนะ ไม่งั้นแบบ toxic เต็มระบบ
ใช่ใช่
โอ ซี ไม่ได้ดิ มากูขอหน่อยวะกูหิวเซตด้วยตอนเนี้ยกูรอดน่ะ ลันลาลันลา เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ โหมันเปิดไมค์ไม่ได้จะคุยกับคนในเมืองอะหน่อย อาจารย์เอตัวเองหุ้ยนี่สายฟ้าไม่นี่สายฟ้ามีโลกกับตัน กับตันอเมริกา บอสเดี๋ยวกูแกล้งเป็นคนดี นี
ได้พี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
่ แล้วมึงเดี๋ยวพี่ดึงเองมาแอบ เดี๋ยวพี่ดึงเองมาแอบแล้วแล้วพี่เอาของให้มันนะ นี่มานี่มานี่ไอ้บอสมาบอสมา ดีดีมาดิเอ็งแอบไว้เอ็งแอบไว้เดี๋ยวพี่ล่อมันมา พี่ล่อมา ตึ๊บตึ๊บ ไอ้หนูไอ้หนูมานี่ไอ้หนูมานี่เดี๋ยวกู drop เซตพันนะแล้วมึงรอยิงนะ นี่แต่กูแต่กูจะไม่ใส่ drop หัวให้มันนะไอ้บอสมึงรอเลยไอ้บอสมาเทรดเองมาเทรดเองมาเทรดเอง
ได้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 
ไอ้หนูมันไม่เห็นเซตพันหรอไอ้น้อง มันไม่รู้หรอว่าเซตที่กู drop คือเซตพันน่ะ แอดมินมาแจกโชคเฮ้ยมาเก็บบอสมาเก็บมาเก็บค่ามันไอ้บอสค่ามันไม่ได้เวียนม่วง
ค่าเลยนะ
ยิงมาเลย เอามาน้องชาย แจ๊บแจ๊บอ้าวบอส บอสจะทำให้พี่ผิดหวังมันไม่มีหัวนั่นไงสวย โอ้รับเละแอดมิน แอดมินลงมาแก้ประชาชนโอ้โหย ไอ้เหี้ยฟาร์มฟาร์มเยอะจัด มันพิมพ์อะไรปะวะมันไม่พิมพ์อุ้ยมีกระเป๋านักเรียนด้วย กูเองรับเละ
ดีแล้ววันดีแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาแก้คนแบบนี้ดีกว่ากูลงไปแจกของแล้วแบบให้มึงเป็นคนยิงอ่ะ
เฮ้
อุ้ยหัวพีเดหัวพีเด โอ้โหว่ามันฟาร์มมานานแน่เลยของมันลืมเลยคนเนี้ย
อะไรอ่ะ
เอ ดับเบิลยู โอ้หัวพีเด เฮียของลืมบอส
นี่สายฟาร์มจัดอ่ะ
รออะไรอ่ะเดี๋ยวกูเอาของพวกนี้ไปล่อสายฟรีคนอื่นอีก แล้วมึงก็รอเลยเซอร์ไพรส์มาฟักโตด
เตะหน่อย
เตะเตะแล้วมันลง map ได้ป่ะไอ้บอส
รู้ก็เตะไปเลยก็ไปย้ายคนอื่น
คือลุ้นโชคนะ ทึบเป็นไง ปึ๊บกูว่าเตะตัวเองทึบ มันมาใหม่ไหมกูดูช่องมันก่อนกู refresh ช่องมันก่อน โอ้ไอ้ศรรามมันหายไปแล้ว โอ้โหโหโหบึมบัมซัมเบ้
นี่นี่ศูนย์สิบศูนย์สิบศูนย์สิบ
โอเคเติมติดสองคน เจอกูล่อซื้อแน่พวกสายฟาร์ม แต่เสียดายอย่างเดียวมันเปิดไมค์ไม่ได้ ถ้าเปิดไมค์ได้เนี่ยแจมไอ้เหี้ย ว่าเน็ตมันดับไอ้บอสมันเชื่อกูปะ เพราะเมื่อกี้พี่ดูมันไม่ได้แบบ
ไม่รู้ว่าสองรอบเลย
ไม่มันไม่ได้กดลง stream นะ เมื่อกี้ เหี้ยโอกาสงามๆอย่างนี้เสียดาย โอ้ยฟาร์มคูณสามเหรอมึงไอ้พวกสายฟาร์มมันหิวโซ มากูมาได้บอสอุ้ยมันเกิดใกล้บอส เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แกล้งก่อน พี่ดึงอะเดี๋ยวพี่ว้าไปหามันเลย จ้าเอตัวเองเซตสามหมื่นเองน้องชายโอเคสายฟาร์มไอ้บอสเองมองเห็นปะ เองมองเห็นไอ้คนนี้ปะ
เห็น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 
นี่พี่ drop ของไอ้มันนี่แก้ไปแอดมินลงมาแจกของไอ้บอสยิงเลยบอสยิงเลยบอส มัน
อิน
มันจะเก็บของ
คนนึง อีกคนนึงอ่ะ
เหลืออีกคนนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูเก็บของคืนก่อน ไอ้นี่หิวมันเพิ่งฟาร์มได้แป๊บเดียวมาตายอีกแล้วโอ้อะไรกันวะคนไทย มันพิมพ์ป่ะมันไม่พิมพ์อ่ะมันน่าจะอึ้งอยู่อ่ะไอสัตว์เอ้ยโดนล่อซื้อ
ไปอีกคนนึง
แอดทำไมทำแบบนี้บอส ทำอะไรหรอ
แต่คนนึง
ทำอะไรครับผมงงเลยผมเอาของมาให้ผมเป็นคนดี ใครแกล้งมือไม่มีมีแต่คนดี ไอ้นี่มันบอกว่าแอดทำแบบนี้งงเลย เจอไอ้บอสเอาพันยิงเข้าไปดิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่มันดีไปเลยไอ้บอสมีคนกลัวเราอ่ะ
เตะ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 ไปอีกสักเซิร์ฟ
ไป ไปดิเตะปุ๊บเราแบบงานไวจัดอ่ะ มากูขอเลยขออนุญาตมันมีใครลง พี พี ไหมอุ้ยบอส พี พีสโนเดี๋ยวพี่แหลมไปจัดการมันก่อน ไปแบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโต ไอสอนรามไม่น่ามาแล้วมันน่าจะไปยาวแล้วไอ้เหี้ยเน็ตมันดับยาวเฮ้ย โอ้โหมันดิ้นหนีกูเลยเอ้ยเอามึงลงมานี่หว่า ไอ้บอสแต่พี่ว่า พี พี หนึ่งหนึ่งกันไม่ได้เราต้องไปโคโลว่ะ ไอ้จัดเซตหมื่นมาเลยไหมดวลกันไปเลย
มาดิ มาดิเตะดิ
มาดิ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเองกับพี่ใครแม่งทีเด็ดกว่ากันวะ
ได้มา
แต่แนว after พี่ไม่ค่อยแพ้ใครนะ พี่เป็นแบบพวกตอนแข่งเก่าอ่ะ เก็บเก็บของกาไปก่อน เดี๋ยวมีไก่มาเก็บเดี๋ยวเพื่อได้เก็บเซตหมื่นไงไม่ใช่อะไรหรอก เก็บ เก็บ มากูขอเลย วัดกันไปเลย
เซิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งมา อืม เซิร์ฟหนึ่งเราเคยโดนเตะบอสเซิร์ฟสิบสามเซิร์ฟสิบสาม สิบสามเกมสยอง
มาลงแล้ว
มา ถ้าแพ้ไม่มีข้ออ้างนะ
ไปมาดิ
รออะไรอ่ะไม่มีข้ออ้างนะน้องชายเดี๋ยวมาอ้างพี่ใส่เซตสามหมื่นแต่พี่เล่นปืนสองพันนะ อ้างไม่ได้นะพี่บอกให้ มา กูลงมาละกูพร้อมดวลละ อุ้ยไอ้เหี้ยปืนลั่นปืนมันยิงเองไอ้บอยยังลงมาเนี่ย โหกูถาม
ลงแล้วดึงหน่อยดึงหน่อย
มา วัดกันไปเลย นั่งโลรอนั่งโลรอ ใช้มีดได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอามีดโกง
เฮ้ยมันไม่โกงหรอกอัปเตอร์อะ มาขออนุญาตตั้งใจเลยแพ้ไม่ได้ศึกนี้ วู้ โกโก้กลัว ปืนหมื่นมึงอะต้องมาเป็นของกู ไอ้บอสไม่ไหวนะไอ้บอสไอ้บอสไม่ไหวกับผมนะไอ้บอส
อย่าอุ้ยจะตายอย่ามีดมันโอ้โห
<laughs> ไอ้บอสร้องไห้บอสเอาดิเอาดิมึงก็มีมีดมาดิ
มีดมันต่างกันเยอะเลย
อะไรทำไมมีดมันต่างกันยังไง อุ้ยไอ้บอสบอสบอสแป๊บนึง
แต่ครับ
ไอ้นี่เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ
ไปยา จะอย่างโกงอ่ะ
ใช่เหรอมีดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออห้าทีตายอ่ะ
มั่วแล้ว
แบบแบบโคตรเร็ว
มีเฮียแล้วห้าทีตายแล้วใครจะเล่นปืนน่ะ มั่วแล้วบอส พี่ต่อยพี่ติดพิษด้วยติดพิษอยู่แบบเลือดพี่ลดตลอดเวลา อุ๊ย โล่มึงเยอะเนาะ คือถ้าบอสไม่วิ่งหนีนะบอสตายได้เลยนะ มาดิหัว ไอ้บอสไม่ไหวกับผมนะผมบอกให้ ที่บอสไม่เล่นเก่งๆอ่ะเพราะว่าผมไม่อยากโชว์ไงถ้าโชว์เนี่ย เดี๋ยวคนมันจะ มานี่มานี่
มาไม่ตาย
มาดิเดี๋ยวมึงก็ตาย ฮะ เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้บอส ถ้ากระสุนมันตรงเนี่ยมึงตายแล้ว ไอ้บอสจะตั้งโลโนโลไหมบอส
ไม่เอาเป็นพิจิกอ่ะ
เฮ้ยตัวกูถึงแต่มันยิงหัวต่างกันเม็ดเดียวเองนะ มาดิบอสมึงไม่ได้เก่งหรอกวอซีอ่ะกูเก่งกว่าเยอะ ดูดิตั้งโล่หนีอย่างเดียวเลย ไอ้บอสยังไหวจริงไหมเนี่ย
เออ
ถ้าเองยังไม่หยุดตั้งโล่พี่ขออนุญาตใช้มีดนะ
จะตาย มาดิสวนดิ
<laughs> ยิงกูได้ทีมึงพูดใหญ่เลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอะดูดิหัวห้า
เก่งไง
โอ้
นี่ไงมึงก็ไม่ได้เก่งหรอกไอ้บอส
เหี้ยโคตรถึก
มึงจะร้องอะไรกูปั๊มยาเร็วกูมีมาโคเฮ้ย
เหี้ยเซตโกงที่หาย เซตอย่างโกงอ่ะของผมเซตคือของพี่สามหมื่นอ่ะ
ก็ ร้องดังๆมึงร้องออกมาดังๆไอ้บอสมึงไม่ไหวกับกูหรอก
สลับเซตกันไหมเอาป่ะสลับเซตกันป่ะ
มาดิกูตัวแข่งเก่า
พี่ไม่ไหวหรอก
มึงลงมามึงอยากแก้ใช่ไหม
เราสลับเซตอะ แบบว่าสลับเซตกันนะ
มากูให้มึงแก้กูให้มึงแก้กูถือแบบใจดีอะเนี่ยพี่เองแก้น้องชาย ปืนโคตรแรง
ผมให้พี่สลับเซตกันเลยผมไม่ ตามพี่ให้ผมตาม
User joined your channel.
มาดิมาดิสลับเซตกันเลยวัดกันไปเลย
ได้ ได้ อ่าพี่ไม่ไหวหรอก
พี่ว่าเซตสามสิบเคมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ยิงอย่างนาน
ไอ้บอสเองไม่ไหวแล้วเว้ยเองจะอ้างเพื่ออะไรอ่ะ
กลับไปไปเลยพี่ไม่ไหวหรอกถ้าตัดเซตอ่ะ
คือสมัยพี่แข่งเองยังไม่ยังหัดแบบเดินอยู่เลยมั้ง เดี๋ยวกูเองไก่เด็กเนี่ยแม่งไม่ไหวกับกูหรอก มากู drop ของให้ด้วยมาเดี๋ยวกูกดซื้อใหม่ มาอย่าร้องนะบอส
ไหนอะ ดึงดิดึงดิดึงดิ
พี่ดึงแล้ว ร้องดังๆอายคนดูวะเนี่ยเมื่อวานเขายังชมอยู่เลยวันนี้เขาด่าแล้วนะ ไอ้บอสไม่เห็นเก่งเลยเนี่ยคนคนคอมเมนต์บอกละ ปืนสองพันกับปืนหมื่นโกงต่างกันเยอะน้องชาย
มาดิมาดิเอางี้ผมเล่นแบบปืนแบบ วี เอส ม่วงเลย
เฮ้ยปืนเบียนม่วงมึงไม่ไหวหรอกบอส
สองร้อยห้าสิบ มาดิเริ่ม
โอ้โกงจริง
มาดิ แป๊บเดียวตายอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ยบอส มึงโหดจังวะ ปิดคลิปดีกว่าก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Sound muted.
subscribe นะสำหรับใครเนี่ยที่อยากเล่นแนว Afterlife หรือกำลังมองหาแนว Afterlife อยู่นะก็สามารถตามผมมาเล่นได้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมมาอีกแน่นอนเพราะว่าผมเล่นแล้วผมติดใจจัดๆนะก็เจอกันได้เดี๋ยวอนาคตผมจะมาทำแคน Diamond Head นะส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย